สวัสดีค่ะ Smile to Sunshine by Spectre Brand นะคะ วันนี้ค่ะ น้องแก้วมีคำถามเกี่ยวกับว่าสาวๆ หลาย ๆ ท่านที่ชอบกรีดอายไลเนอร์กับติดขนตาปลอมนะคะ แล้วถ้าเกิดทาปากสีเข้มเนี่ยสามสิ่งนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยจะไปกันด้วยกันได้ไหม คิดว่าหลาย ๆ คนก็อยากจะทราบคำถามนี้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาลองดูว่า 3 สิ่งนี้มารวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ทาแป้งก่อนนะคะ ตานี่ควรจะเป็นสีอ่อนๆดีกว่า เพราะว่าเราจะเน้นที่ตัวของ liner นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีของอายแชโดว์ที่จะทาที่เปลือกตาเนี่ย ก็จะเป็นสีที่ดูเบาๆนะฮะ แต่มีอะไรนิดๆอาจจะมี shimmer หน่อยๆ เล็กๆนะฮะ ให้ดูตามี วิ้งวิ้งนิดหนึ่ง สีของตาจะวิ้งวิ้งหน่อยๆ อายไลเนอร์นะคะเวลาเขียนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเส้นของ liner เนี่ยควรจะต้องชิดกับขอบตาเลยนะฮะเพื่อจะทำให้ตาเนี่ยไม่มีเส้นสีขาวๆแบ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อาจจะเขียน ลงมาใน inner ตานิดนึงนะฮะ เขียนให้สุดถึงปลาย เพิ่มความหนาที่หางตานิดนึงนะฮะ ก็ต่อหางตาให้ยาวขึ้น เพื่อแก้ปัญหาตาตก นี่จะให้เปรี้ยวขึ้นกว่าเดิมมาเขียนเส้นให้โตขึ้นนะฮะ เพราะชีวิตประจำวันก็อาจจะเขียนเส้นเล็กๆอยู่แล้วประจำก็ลองเปลี่ยนมาเขียนเส้นให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม จริงๆตาเป็นคนที่มีเส้นตาพับเยอะนะฮะพอเขียนเนี่ยจะลำบาก กับคนที่เขาตาชั้นเดียว
Will always be me and you. It always will be us. So let the rain fall. Nothing will defeat us. Will always be me and you. It always will be us. Always be me and you. Me and you. Me and you. Me and you. Whenever, wherever, whatever we are. Always me and you. Me and you. Me and you. Whenever, wherever, whatever we are. Always me and you. You're looking for me. You don't have to look far. Baby, by your side. That is where I are. Forever. So let the
จริงๆเป็นคนหางตาตกมันเนาะ
ใช่
หางตาตรงนี้มันจะตกนิดนึงเดี๋ยวอาจจะต้องมีการแรงเงาช่วยตรงนี้นิดนึงดีกว่า
Always will be us. Always be me and you.
Me and you, me and you. Whenever,
สำหรับคนที่มีหางตาตกตรงนี้ต้องแรงเงาตรงนี้ช่วยนิดนึง
Me and you,
ลองทาสีนี้ดูนะคะ ปากเรียบเลย
whatever we are, always me and you. You're looking for me. You don't have to look far, baby, by your side. That is where I are, forever faithful.
นี่ไปดัดฟันมาจนหน้ายุบไปเลยฮะแก้ปาก ดูรู้เลยโครงหน้าแบบว่า
Got that no matter what may come between us, will always be me and you. It always will be us. So let the rain fall. Nothing will defeat us. We'll always be me and you. It always will be us. Always be me and you. Me and you.
แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกรีดอายไลเนอร์เส้นใหญ่แล้วก็สีปากสีเข้มขึ้น แต่ปัญหาของการกรีดอายไลเนอร์นี้สำหรับคนที่มีหนังตาที่ตกอย่างน้องแก้วเนี่ยนะคะ แก้ไขได้ด้วยการเขียนให้ยาวขึ้นและหนาขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราติดขนตาปลอมช่วย ก็สามารถทำให้ตาดูโตขึ้นแล้วนะคะ สีปากเข้มกับสีตาที่อ่อนกับเส้นสีดำที่ตัดให้ตาดูคมโตเนี่ยช่วยได้เลยนะคะสำหรับสาวที่อยากดูเปรี้ยว แต่ไม่เข้มจนเกินไปค่ะ และพบกันใหม่นะคะกับ Smile to Sunshine by Spectre Brand ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่กมลมากๆนะคะแล้วก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยติดตามผลงานของพี่กมลได้นะคะขอบคุณค่ะ